ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายที่ถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อม ฉันก็จะไปทะเลแต่ฉันไม่เคยเหยียบทะเลได้เลยจริงๆ ฉันเป็นคนตายดับอยู่ในห้องพักแล้วก็ ร้านกาแฟ ซึ่งวันนั้นจำได้แต่จำได้เฉพาะคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่า เมื่อไหร่พี่อ้อมจะไปหัวหินคะหนูมีร้านของหนูแนะนำ ร้านอาหารอะไรสักอย่างวะแล้ววันนั้นพออ้อมได้ยินชื่อนะอ้อมก็เอิมนึกออกว่าเหมือนเคยได้ยินร้านนี้นะ แถวหัวหิน แต่เนี่ยคุณผู้ฟังเคยเป็นไหม วันที่เราคุ้นๆน่ะเราไม่ได้ไป แต่พอเราจะไปมันไม่คุ้นขึ้นมาซะงั้นน่ะ กดหาไล่อ่านไม่เห็นจะ ชื่อคุ้นหูคุ้นตาเลยอะ ซาวเหมือนร้านขายอาหารที่เป็น อาหารไทย หรือร้านข้าวต้มอะแต่ไม่ใช่ข้าวต้มเครื่องพวกข้าวต้มปลาไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณผู้ฟัง ร้านอะไรวะที่คุณผู้ฟังส่งมาแล้วบอกอยู่หัวหิน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปหัวหินนานชาติเศษแล้วก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเหรอเออถ้าไปแล้วยังไงวะเนี่ยแล้วก็ต้องไปยังไง เออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคุณผู้ฟังเขาแนะนำร้านอะไรวะอ้าวเพราะคนแถวนั้นเขาต้องรู้ว่าอะไรอร่อยถูกปะ เราก็ต้องเรียนรู้ไปจากเขาหรือจะไปแวะเพชรบุรีอย่างเงี้ยมันต้องแวะร้านไหนเราก็ต้องถามเขา บางทีนักท่องเที่ยวก็จะชอบแบบหนึ่งแต่คนพื้นที่ก็จะชอบอีกแบบหนึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนะคะพอเปิดเพลงเจ้าขุนแล้วก็เลยนึกได้ว่าเออฉันเนี่ยแหละที่จะไปแต่ฉันน่ะจำชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างแต่ทวนนิดนึงนะคะว่าวันนี้เผื่อใครขอเพลงของบิลกินได้อ้อมจะเป็นเบรกสุดท้ายคุณผู้ฟังรอไหวหรือเปล่าช่วยส่งมาบอกเพราะถ้าบอกว่าไม่ตอบก็จะแปลว่าไม่รอแต่ถ้าตอบว่าไหวจะเปิดเด้อ นะคะชั่วโมงนี้เราเริ่มที่นิทานความรักของ Lady ปรางนะคะซึ่ง เอ็ม วี เขาเนี่ยก็จะมีทั้งน้องเบสคำสิงห์น้องก้อยอรัชพรนะแล้วก็คุณปิ่นนะคะ เขาถ่ายทอดอะไรกันไปแต่ละคนที่เอ่ยชื่อมาก็ถ้าจะมองในชีวิตจริงก็ อ่าก็เป็นที่สุขสนใจไม่ใช่น้อยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาต่อกันที่ไม่เคยค่ะแล้วก็ภาวนาแล้วปิดท้ายที่เจ้าขุนนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปข่าวคราวสารพัดเรื่องเอามาเรื่องนี้กันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของความต่อยอดความสำเร็จออมสินใจดีขยายเวลาลุ้นโชคสองต่อลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าหกสิบล้านบาทกับสลากออมสินพิเศษสองปีทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลค่ะคุณผู้ฟัง โดยลุ้นแรกลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละสามล้านบาทจำนวนสิบรางวัลและมาลุ้นกันต่อกับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะคะออมสบายลุ้นสนุกฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทั้งนี้ถอนก่อนฝากครบหกเดือนหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะถามว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างหนึ่งในความสนใจของ คุณผู้ฟังหลายๆคนก็แน่นอนเป็นการประกาศปิดเพจ ถาวรของเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบเลียบด่วนที่หลายๆคนแน่นอนถ้าอยู่ในโลกโซเชียลก็จะได้เห็นว่าเจี๊ยบก็มีบทบาทนะ เจี๊ยบเขาก็จะมีบทบาทในการเป็นกระบอกเสียงหรือความคิดเห็นเป็นอินฟลูคนหนึ่งอะนะคะที่ในแวดวงที่เราเห็นกันเยอะล่าสุดถึงขั้นไปอยู่ในโฆษณาแล้วอะเอาจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเขาประกาศแล้วว่าเขาจะปิด นะคะ ก็เลิกทำอย่างถาวรเนื่องจากมีปัญหาด้าน สุขภาพจิตด้วยในการทำงานสื่อโซเชียลเนี่ยเนาะ เขาก็อาจเขาก็แบ่งปันมาว่าเขาเองเขาก็ต้องถึงขั้นปรึกษาแพทย์นะคะรวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัวที่ร่วมงานกันมาก็ปีบลาบลาบลาก็เอาเป็นว่า เราเคยได้รับความ สุขความสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์จากเขานะถ้าเขาเลือกที่จะดูแลตัวเองเราก็ควรจะยินดีที่เขาจะมีเวลาให้กับตัวเองนะคะแล้วเขาก็บอกเลยว่า ถ้ามีใครแอบอ้างจะรู้เลยเพราะว่าเขาจะเปิดไว้อีกสักนิดหนึ่งเปิดทิ้งไปก่อนยังไม่ได้ปิดทันทีหมายถึงว่าเปิดก็คงอาจจะมีเรื่องของการเคลียร์อะไรหรือเปล่าเคลียร์งงเคลียร์งานด้วยอะนะเพราะเจี๊ยบก็งานไม่ใช่น้อยนะก็ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้ามีอะไรเขาบอกว่าจะสื่อสารถ้าเขาจะกลับมาเปิดใหม่ในนามใดๆก็แล้วแต่จะกลับมาสื่อสารฝากหมอแลบหรือ ฝากพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกระบอกเสียงให้กันนะได้ได้ก็คือฝากข่าวกันนะคุณผู้ฟังอ่ะก็ตามนั้นนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองมีความสุขและที่สำคัญเป็นการดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนทวิตของคุณเพชรกรุณพลอันนี้เห็นแล้วก็เข้าใจได้ทุกอย่างและอยากจะคาดเดาธนาคารที่โดนเหลือเกิน คือเขาบอกว่า <laughs> ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมบัตรเครดิต ห้าพัน บาท พนักงานไม่อนุมัติ เพื่อนเคยสอนไว้ให้บอกงั้นผมขอยกเลิกบัตรเขาจะใจอ่อน ทางนี้เลยน้อมนำคำสอนมาใช้สรุปต้องปิดมันทั้งสองใบอ่า เข้าใจแล้วอ้อมอยากจะเดาด้วยว่าแบงค์ไหนเพราะคุณผู้ฟังที่มีบัตรเครดิตก็จะรู้ว่า บางทีเนี่ยถ้าเรามียอดใช้จ่ายที่ถึง ตรงนั้นเขาก็จะบอกว่าอ่ะเวฟได้ หรือบางทีไม่ต้องถึงแต่เขาก็เวฟให้แต่มันจะมีบัตรอยู่ไม่กี่ยี่ห้อหรือบางยี่ห้อมีประเภทของบัตรที่ ไม่ว่าคุณจะใช้ถึงไหนไม่เวฟจ้ะ ไม่เวฟจ้ะ และก็ไม่เวฟจ้ะ ถามว่าทำไมดิฉันรู้ดิฉันโดนตัดค่าบัตรโดยดิฉันไม่รู้ หลายปีแล้วจ้ะแล้วพอดิฉันรู้ตัวดิฉันก็ฮะอืมอืมแล้วคะก็เลยโทรไปถามว่า เวฟได้ไหมมันจะมีทางแบบนึกออกปะก็ถามตรงๆอะว่าอ่ะมันไม่มีเหรอคะเพราะว่าบัตรอื่นที่ว่าเคี้ยวๆถ้าอย่างนี้ก็ทำได้ ไม่ค่ะ ถ้าจะเวฟต้องเป็นบัตรรุ่นนี้และรุ่นนี้รุ่นนี้อืม อู้หา ก็น้อมนำมาเหมือนกันมีคนสอนว่าให้พูดว่าจะไม่ใช้ <laughs> ลงเอยก็ได้ไม่ต้องใช้จริงๆอะคุณผู้ฟังแต่ถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับตัวบัตรนี้ แล้ว point หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีนู่นนี่นั่นให้ตั้งเยอะ ก็ บางทีก็แต่ถ้าบางคนเปลี่ยนใจว่าเขาจะตัดบัตรเราจะใช้ต่อก็ไม่มีใครว่านะคะแต่ว่าบางทีก็เสียดายหลายพันกันนะ บางทีเสียหลายพันแล้วก็เอาไปเก็บแต่ถ้า benefit นั้นมันได้ ถ้า benefit นั้นคุณคิดว่าเสียหลายพันแล้วคุณได้คุ้ม ก็คิดเอาแต่ถ้าเรารู้สึกว่า อู้เสียหลายพันเอาไปซื้อของดีกว่าหรือไปใช้บัตรอื่นแล้วนู่นนี่นั่น เพราะว่า สไตล์ของการใช้ชีวิตการใช้บัตรของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละบัตรอาจจะให้ ความสำคัญด้านนี้แล้วคุณไม่เหมาะและแต่คุณไปเหมาะกับอีกบัตรหนึ่งที่ให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้ หาเอาค่ะคุณผู้ฟังเอาจริงๆอะไรที่มีความสุขก็ทำและกระทบกระเทือนการค่าใช้จ่ายในกระเป๋าให้น้อยที่สุดมันก็ดีที่สุดอ่ะห้าโมงเย็นกว่าๆอีฉันเตรียมจะต้องเคลียร์เพลงแล้วแต่ต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และ B Dynamic อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
พุทธทอล์กพุทโธอยากจะโทรมาถามไม่คงไม่ทันอ่ะพุธพุธที่จะถึงนี้ไม่ทันเพราะจะไป weekend นี้ <laughs> เอ๊พี่คะมีร้านอาหารอะไรกันบ้างคะร้านไหนอะคะที่ควรจะไปกินเนี่ยคุณผู้ฟังบอกว่าสวัสดีจากหัวหินครับช่วงนี้ทะเลลงหาดเยอะมากครับ <laughs> คุณผู้ฟัง ทรายเยอะหาดเยอะอ้อมโอเคแต่ประเด็นอาหารนะอ้อมจะกินตรงไหนก่อนเนี่ยเราจะถามพุทธทอล์กถามไม่ได้ กลับมาก่อนยังไม่วันพุธแต่ถ้าคุณผู้ฟังมีเรื่องอย่างอื่นที่ไม่ด่วนนะคะ พอดีถึงวันพุธรอไหวส่งเรื่องของคุณมา Facebook Fanpage อี เอฟ เอ็ม Station หรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม ช่วงเวลาของเรา สามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม B Dynamic อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ค่ะ
พุท